สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia ไปที่กัมพูชากันบ้าง มีรายงานข่าวว่า นายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้เปิดเผยโครงการสกัดน้ำมันจากอ่าวไทยล้มเหลว หลังบริษัทจากสิงคโปร์ได้รับสัมปทาน มีปัญหาไม่สามารถชำระหนี้ได้ พร้อมระบุมีการบรรทุกน้ำมันที่สกัดแล้วหลบหนีเข้ามาในเขตไทยด้วย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2564 สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า สมเด็จเตโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชากล่าวว่า การสกัดน้ำมันครั้งแรกของราชอาณาจักรได้สิ้นสุดลงแล้ว หลังจากที่บริษัทน้ำมันและก๊าซอย่างคริสเอเนอร์ยีในสิงคโปร์ยื่นขอชำระบัญชี พร้อมระบุว่าบริษัทคริสเอเนอร์ยีเริ่มสูบน้ำมันดิบจากแหล่งน้ำมันบล็อก A นอกชายฝั่งกัมพูชา เมื่อปลายปี 2563 อย่างไรก็ตามบริษัทได้เข้าสู่การชำระบัญชีในเดือนมิถุนายน หลังจากการผลิตที่แหล่งน้ำมันไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ ทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ นายกฮุนเซนบอกด้วยว่า เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 เราได้ประกาศโครงการน้ำมันหยดแรก ตอนนี้มันอาจจะล้มเหลว โครงการนี้บริษัทกริสเอเนอร์ยีถือหุ้น 95% ขณะที่รัฐบาลกัมพูชาเป็นเจ้าของส่วนที่เหลือ 5% คาดว่าการผลิตสูงสุดจะอยู่ที่ 7,500 บาร์เรลต่อวัน หรือ 2,730,000 บาร์เรลต่อปี นายกฮุนเซนกล่าวส่งท้ายด้วยว่า ท้ายที่สุดแล้วการผลิตเพียง 1,000 บาร์เรลต่อวัน ตอนนี้บริษัทล้มละลาย และเรือบรรทุกน้ำมันที่บรรทุกน้ำมันที่สกัดแล้วหลบหนีเข้าไปในดินแดนของไทย เพราะเราไม่ได้ป้องกันไว้ ครับในอ่าวไทยบริเวณส่วนที่เป็นน่านน้ำของกัมพูชา เป็นอีกแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่สำคัญ ก็ต้องรอดูว่าจะมีบริษัทไหนสนใจและเข้ามาดำเนินการต่อครับ